สวัสดีครับ ผม Lucky Plakad นะครับค่ำคืนอันแสนเหน็บหนาวนี้มาเปิดแบ่งประมูลอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานหลากสีนะครับ เกล็ดจะออกแนวเคลือบนะครับผมแต่ทรงนี่โอ้โห บาดตาบาดใจซะจริงๆนะครับไซส์ปลาตัวนี้นะครับผมค่อนเป็น 1.4 นะกำลังโตกำลังดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องไม่ต้องบอกนะครับผมดูได้จากวิดีโอคลิปนี้เลย หางนี่เป็น C shape เลยนะครับ แผ่นใหญ่มากแล้วก็คีบเครื่องทุกบริเวณนี่คมกริบนะครับผมหากใครสนใจผมเปิดประมูลที่ 100 บาทนะครับ เพื่อนๆใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วย0นะครับผมพร้อมช่องทางการติดต่อนะ ผมจะปิดประมูลในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 28 ตอนเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ สำหรับผู้ที่ชนะนะครับผมมีค่าเดินทาง 80 นะครับ แล้วก็ผมจะจัดส่งให้วันอาทิตย์เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ลาไปก่อน ฝันดีครับ